PCX นะครับผม มาติดตั้งไฟสปอตไลท์ หกสิบ วัตต์นะครับ ตรงนี้ตำแหน่งที่เป็น ตรงโช้คหน้านะครับผม ตำแหน่งโช้คหน้านะครับ อ่า คู่หนึ่งแบบนี้นะครับ มาดูแสงกันนะครับผม อันนี้ไฟหน้าเดิมๆเปิดอยู่นะครับ ไฟหน้าเปิดอยู่นะครับ แล้วก็ ไฟต่ำนะครับ สีขาวล้วน ไฟสูงขาวเหลือง อันนี้เขาเปลี่ยนประกับมานะครับ มีไฟพาสนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนประกับมาแล้วนะครับ ทำไฟพาสได้นะครับ แล้วก็ เปิดขาวอยู่ก็พาสเป็นเหลืองได้แบบนี้ครับ ไฟเหลืองนี่ก็คือส่องไกลนะครับ ไฟต่ำไฟสูงนะครับ เปิดได้แบบนี้ครับมาดูแสงนะครับว่าแยงตาไหมนะครับ ดูแสงที่วิ่งลงพื้นนะครับผม อ่า แสงวิ่งลงพื้นแบบนี้เลยนะครับ SUNBEAM หกสิบ วัตต์ สามลำแสงคู่เดียวจบครับ ประกัน หก เดือนเต็ม